โยต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่รายการ Agent Gaming วันนี้ผมจะมา cast เกม Masked Rider Faiz ครับผมมา โอเค อันนี้ผมจะเอามาเล่นใหม่ครับผมมา ผมจะเล่นตัวละครใหม่นะฮะอีกตัวละครหนึ่งที่ชอบมากนี่ตัวละครหุ่นยนต์นี่ ผมจำได้ว่าผมเคย cast ตัวละครไปสามตัวแล้ว แต่ว่าผมชอบเล่นตัวหุ่นยนต์มา เดี๋ยว cast ได้ดูเลย เพื่อไม่ให้ทำการเสียเวลาอ้าวลุย มา วันนี้กูมีจอยเทพแล้วไม่กลัวอะไรทั้งนั้นน่ะ ลุยลุยลุยแม่งเลย อ่า Battle Mode แปลงร่าง มาแล้วกูปรับไฟ นี่ไอ้โอ้โหเหี้ยมาถึงก็ต่อยกูไม่งเลยไอ้ เออไม่แน่ ไม่เอาโหโดน มาต่อยแม่งไม่ ตี ไม่ไอ้ไอ้ไม่เอามาเล่นท่าสัตว์ หมัด พิกโบดมาแรงล่าง รายแรงกูเยอะกว่าครับนี่ คนแม่ง ไม่อ่ะ หมดหลอด เอ๊ะ เกิดไปแล้วมึงไม่เลย ไม่ ไม่โค้งอย่างเดียวไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่โค้ง เฮ้ยเอาหัวอันตรายว่ะ ไม่ ตีตี มาอย่างนี้ต้องเล่นแล้วมา ลุยเว้ย ยิงแม่งไอ้สัสเออเอา โหอันตรายว่ะเฮ้ย ไอ้สัสไอ้สัส เพื่อไอ้เหี้ยดาบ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  ไม่ยิงแม่งไอ้สัตว์มันไส้ ทำมันเล่นท่าว่ะ อะไรครับไม่ได้แดกหรอก ไม่ไม่ได้แดกกู เอาไง หลบได้เอามากูสวนคืน พี่กโบด มาโดน โดนแน่สัตว์ ชนแม่ง ไม่แน่ ตายหาเรียบร้อย เคลียร์พี่กโบด ครับ ไปแหละแว้นละเว้ย มา มา ไม่แหละ ไม่อะโค้งอย่างเดียวสัตว์ไม่สนนี่ หุ่นยนต์แต่โหดนะเว้ยไม่แหละ ตี โหไม่เตะเตะ โหถอยก่อน มาอย่างนี้ต้องเล่นหุ่นยนต์แล้ว มา ไม่ ยิงแม่งสัตว์ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย มา ทำมาเล่นท่าวะ
無駄だよ。
เราเรียกกดอะไร สามเหลี่ยมครับผม ไม่ได้แดกหรอกครับ อ้าวกูสวนต่อสบายสบายมา กี้กบอด มา แรงเยอะกว่า สวนมาสวนกลับได้ครับ ไป หมดหลอด จบอย่างสวย โอ๊ยไม่ เอาไอ้ไอ้แน่สัตว์ โอ้โหมาถึงไหมครับเปิดกูก่อนเลย ไอ้ เฮ้ย ไอ้แน่เอาอันตรายว่ะ มาต้องเล่นปืนละอย่างนี้อันตรายมาก ถอยมาไม่นะยิงแม่งไอ้สัตว์ ยิงแม่งไอ้สัตว์ ยิงแม่งเลย อันตรายว่ะ
無駄だよ。
ใช้ท่าอีกแล้วท่านผู้ชม สามเหลี่ยมมา ไม่ได้แดกกูหรอกครับ วับกูก็สวนต่อเหมือนเดิมได้นี่ กี้กระโบดครับสามเหลี่ยมมา กันเว้ย แรงกูเยอะเมื่อเอ้า เรียบร้อยโดนเล่นท่าเข้าไป เคลียร์ โอเคมาเดลต้า โอ้อันนี้ รับมือหนักโอ้โห ถีบแม่งถีบถีบโคกขึ้นถีบถีบถีบ ถีบถีบถีบ ถีบไม่แน่มา เล่นปืนก่อน มาไม่ไหวแล้ว เฮ้ยโอ้โหแม่ง เอียงแม่งไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยเล่นท่าวะ เฮ้ยกดอะไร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 โอ้ ไม่ได้แดกหรอกครับ หลบได้ไม่ ไม่ยิงแม่งไอ้สัตว์บัดไส้ มาโดนพี่กระบอกครับ โดนกูสวนคืนบ้าง เอารับ บ้าทโม ล่วงไอ้สัส มามามาเฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเปิดกูก่อนเลย ไอ้เนี่ย ถีบ ไม่ให้เกียรติกูเลย ไอ้ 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 ไอ้ถีบแม่งไอ้สัสไม่ให้เกียรติกู มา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  ลบ ไม่ยิงแม่งไอ้สัส ยิงแม่งไอ้สัส อะไรครับเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้โดน พิกโบ ออกมาสวนจะสวนสวนไม่ทันนะผม กูเปิดก่อน เรียบร้อยปิดเกม ตายห่าเรียบร้อย เคลียร์ โอเคลุยกันต่อ โอ้โหใครสาเว้ย แปลงร่าง มอเตอร์โบนมา เอามามาไม่แน่ใครสา ไม่ ไม่ ถีบถีบถีบเลยสัตว์มามาไม่ ถีบมาเล่นปืนเว้ย มา ถอยถอยถอยเฮ้ยโอ้โหอะไรไม่โดนเฮียบล็อกได้สัตว์ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยโอ้โหแม่งเล่นท่า ไม่แน่สัตว์ เล่นแม่งยิงแม่งอย่างเดียวอะไม่สน ยิงแม่งเดียวโดน ยิงกระโมด เอาเอ็กพอดีเลยเว้ย อ้าวโดน ขอหยุดสักครู่นะท่านผู้ชมต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อทีนี้มีลูกค้าโทรมา ไม่แน่สัตว์ เออขออภัยขออภัยจริงๆนะผู้ชมเมื่อกี้ลูกค้าโทรมาจริงๆไม่ได้โกหก โอ้โหไม่แน่เอามา ไอ้ไอ้โค้งขึ้น ถีบเฮ้ยถอยก่อนเอาปืนก่อนยังยัง มารอถอยยิงแม่งสัตว์ ยิงแม่ง เอามา เอามายิงแม่งไม่ให้ใช้ท่าเอาโดนมานี่ ตายมึง โดนกูเล่นเขาให้แล้วไม่แน่ ล่วงไปซ้ายเวน ฮึมเคลียร์ อีกบอลไปละ ตัวต่อไป อ้าวไฟเว้ยเจอกับ เจ้าของรถตัวเอง มา อ่าไคลแม็กซ์แล้ว เฮ้ยโอ้โหมาถึงแม่งก็เปิดกูเลยแม่งเอ้ยอันตรายวะไอ้สัส โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยมาถึงมาถึงมาถึงก็เปิดกูเลยแม่งไม่เนี่ย เฮ้ยเล่นท่าแม่งเลยสักมา ตายที่ต้องปืนละไม่ไหวละ ไม่ไหวละกูไม่ไหวแล้วสัส โอ้โหคิดหนักเลยเฮียแม่ง ยิงแม่งเลยสัส ยิงแม่งเลยสัสเอาเล่นท่าว่ะ มา ไม่ได้แดก หรอครับ แรงเยอะกว่าเออ ดูดิยิงมา กูหลบได้โอ้ยเท่กว่าเยอะ พี่ก็โมอ่ะกูสวนคืนบ้าง มาเรียกมา โดนกูชนแน่สักไม่ยิงทางด้านหลัง ไม่เฟี้ยวกว่าเยอะ ไง โคกแมง ไม่ ถีบถีบ โอ้โหโอ้โหเป็นชุด โอ้โหมามามาเป็นชุด มาเป็นชุดมาเป็นชุด ถีบดิครับ ถีบดิครับถีบถีบไอ้สัตว์ เอ้ยถีบโค้งขึ้นมา มาปืนล้อ มา ถอยมาก่อนยิงแม่งโอ้โหแม่งเตะ เอาไอ้เหี้ยเล่นท่าวะ เอามา แรงกูเยอะกว่าฮะ หือ เอามา ไม่โดน หลบกันหลบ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  ไม่นะยิงแม่งเลยสัตว์ ยิงแม่งเลยสัตว์ ยิงแม่งเลยสัตว์เอามาโดน พี่กระเบิดเอาเอ็กพอดีเลยเว้ย ตายมึงตายตายไปสัตว์ ชนแม่งไม่แน่ยิงไอ้สัตว์ล่วงไปซะ แล้ว จบเป็นที่เรียบร้อยก็ผมสำหรับเกม Masked Rider Faiz ครับผมอ่าสำหรับตัวละครหุ่นยนต์ตัวนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆ คือว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มันของเจ้าของรถของไฟอยู่แล้วแต่ว่า ผมเอามาเล่นไง
上の上ですね。
เออเอามาเล่นแบบสายโหดโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับผมสำหรับรายการ Agent Gaming ของตัวเราไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ